สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับปุนปันแข่งเกมสุดมันนะครับ
ครับวันนี้จะมาแข่งเกม
และ
popcat กันนะครับ
บ๊อบแคท
แข่งกันกดประมาณ สิบ นาทีนะครับ ว่าใครกดได้เยอะกว่ากัน เอางี้ดีกว่าครับ ห้า นาทีพอ แต่ว่าจะมี สองกฎกติกาก็คือ ถ้าเกิดเราสามารถบอกให้เพื่อนหยุดหยุดกดได้
กี่เรื่อง
สิบ วิ กับกดนิ้วสั่งให้เพื่อนกดนิ้วเดียวได้ สิบ วิ จะมี สอง กติกานะครับ
ครับผม
เดี๋ยวถ้าเกิดพร้อมแล้ว เดี๋ยวดูของปุนกันนะครับ ของปุนจะมีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นนะครับ ก็คือได้เท่าไหร่ก็จะเอาเป็นลบหนึ่งหมื่นนะครับ ก็คือจะจะได้เท่านั้น แล้วก็ของปันจะเป็นแปดหมื่นเจ็ดนะครับ ถ้าเกิดได้เท่าไหร่ก็มาลบแปดหมื่นเจ็ดก็คือเอาเอามาลบกันนะครับ ว่าใครจะได้เยอะกว่ากัน ถ้าเตรียมพร้อมแล้วครับ เอามือไว้บนหัวนะครับ เดี๋ยวพอบอกว่าเริ่มแล้วค่อยกดนะครับ เอามือไว้บนหัวก่อนนะครับ อ่าเริ่ม เวลาเดินแล้วครับ ใครจะสั่งตอนไหนก็สั่งได้เลยนะครับ บอกด้วยว่าสั่งอะไร แล้วครับ เกมช่วยชาตินะครับ เกมช่วยชาติ โอ้ยปันกดไวมากเลยครับ โอ้ยปุนก็ไม่แพ้กันครับ จำไว้ครับ ปันตอนแรกแปดหมื่นเจ็ดปุนหมื่นหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเอามาลบว่าใครจะได้เยอะกว่ากัน ตอนนี้หนึ่งนาทีผ่านไปนะครับ
หนึ่งดูคนนี้
เราเล่นทั้งหมดห้านาทีนะครับ ถ้าเกิดใครจะสั่งบอกได้เลยนะครับ
คนก่อนนิ้วเดียว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
กู
เจ็ด
หายแล้วกู
แปด เก้า สิบ ปุนเริ่มได้
ปันกดปันกดนิ้วเดียว
ไปกันเดียว หนึ่ง สอง สาม
เดี๋ยวนึง
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ปันเริ่มได้นะครับ ยังเหลืออีกคนละหนึ่งคำสั่งนะครับ อืม ฉลาดมากนะครับ
ปันห้ามกด
นะ อ่าปันห้ามกดครับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
คุณห้ามกด
ศูนย์ เปิดน้ำกด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ปุ่นกลับได้ครับ คำสั่งหมดแล้วครับ
ชิบหาย เอาละตูเอาละตูชิหายเอาชิชิ
สามนาทีผ่านไปแล้วนะครับ ตอนนี้เหลืออีกสองนาทีครับ
ปวดนิ้วมาก
อันนี้เป็นคำสั่งจากตากล้องนะครับ ให้กดได้มือเดียวครับ อ่า เหลืออีกหนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับ
โอ้ยชิบหาย
ว่าชนะไหมครับ เกมนี้
ชนะอยู่แล้ว
นี่ชนะไหมครับ
ไม่มั่นใจ
นี่ เดี๋ยวเอาให้แข่งตอบคำถามด้วย กดไปแล้วก็ตอบคำถามไปนะ
โอ้ปวดมือแล้ว
ให้กดสองมือได้แล้วทีนี้
อืมชิบหายปวดมือ
ถ้าถ้าเกิดใครใครแพ้นะ ก็ต้องเอามือขึ้นห้าวิ ให้ตอบคำถาม อ่า ชื่อ ชื่อสัตว์ ปันก่อน
แมว หมา ยีราฟ เสือ ม้าลาย สิงโต ตั๊กแตน งู ไส้เดือน อืม กระกระรอก ลิง ตัวตุ่น ด้วง แมงกะพรุน ปลา ฉลาม แล้วก็ระเบิด ก็มันก็สายพันธุ์เดียวกันนั่นแหละ
อ่าโฟนเอาขึ้นห้าวิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่าเริ่มต่อได้
ครบยังเนี่ย
อีกสามสิบวิครับ เดี๋ยวอีกครึ่งนาที
เย้ได้แล้วกัน เอาไปนะกัน
เหลืออีก สิบวิครับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หมดเวลาเอามือขึ้นครับ อ่า ออกมาดูได้ครับว่าใครได้เท่าไหร่
ไม่รู้ไม่ได้แล้วครับ
ปูนจากหมื่นหนึ่งนะครับ เป็น หมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบห้า
นี่
เท่ากับได้มาแปดพันหกร้อยหกสิบห้านะครับ
แปด
ส่วนปันจากเท่าไหร่นะครับ
แปดหมื่นเจ็ดพันครับ
แปดหมื่น เครื่องคิดเลขอยู่ไหนเนี่ย
อ่าเครื่องคิดเลขเครื่องผมก็ได้ นี่
อ่า ปันเปิดของปันหน่อย แปดหมื่น ตอนนี้ได้เท่าไหร่ ตอนนี้ได้เท่าไหร่ เปิดดิ
ตอนนี้เก้าหมื่นเท่าไหร่ เก้าหมื่นยี่สิบครับเก้าหมื่นห้าพัน
เก้า ห้าศูนย์ สองศูนย์
เล่นอะไรกันนี้
ลบ แปดหมื่นเจ็ดเหรอ
จ้ะ
แปดพันยี่สิบ ปุนเท่าไหร่นะเมื่อกี้ แปดพันหกร้อยหกสิบหก
ไอ้ปุนชนะอีกแล้ว
ปันชนะครับได้ดิดมากอกปันสองที
โยจะสองหมื่นแล้ว
ไอ้ปุนไอ้ปันแพ้แล้วเหรอเพราะไอ้ปุนมันเครื่องใหญ่ปะวะมันก็เลยแพ้
เร็ว ปุนเร็วดิ
ได้
ปุนเร็วดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเราสลับบ้างกัน
ปุนดิดมากอกดิ
อ่ะ
สองที
มาเดี๋ยวเดี๋ยวลง
ไม่
ตาหน้าสนับ
แคมให้ปุนให้
ฮะ มาเดี๋ยวปันครั้งนี้ปันกดเครื่องใหญ่บ้าง
ไปจบเกมแล้วปัน
อ้าวบ๊ายบายครับ
ฝากช่องได้ดิ